ใครเคยได้ยินข่าวน้ำปนเปื้อนสารเคมีนะครับ เวลาจะใช้น้ำแล้วรู้สึกว่ากังวลน้ำที่ใช้ไม่สะอาดจะมาล้างผักหรือนำมาบริโภคก็รู้สึกไม่มั่นใจ เพราะอาจจะมีสารตกค้างอย่างเช่น ตะกั่วสารเคมีต่างๆนะครับ น้ำอาจมีสารปนเปื้อนโลหะหนัก หรือแม้แต่สารพิษ สารเคมีอื่นๆนะครับ ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราได้ครับ แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ นี่คือเครื่องกรองน้ำของ Philips เป็นเครื่องกรองน้ำที่สามารถต่อกับก๊อกน้ำได้ทุกชนิดเลยครับ
ช่วยกรองสารพิษสารเคมีที่เรามองไม่เห็นทำให้เราใช้น้ำได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยนั่นเองครับ
AWP3704 นะครับเขามีอะแดปเตอร์ที่ใช้ต่อกับหัวก๊อกทุกประเภทครับ ก่อนติดตั้งนะครับ อย่าลืมแกะพลาสติกที่ไส้กรองของเขาออกด้วยนะครับ เราก็มาประกอบไส้กรองก่อนนะครับ ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝาเลยครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกับหัวก๊อกน้ำได้เลยครับ
เช่นหัวก๊อกน้ำแบบนี้นะครับ สามารถต่อได้โดยการถอดหัวของเขาออกก่อน ใช้หัวก๊อกน้ำนะครับ มาเทียบดูเลยว่าตัวไหนหมุนเข้าได้นะ ก็ใช้ตัวนั้นได้เลยครับ บิดออกแล้วก็เสียบลงไปครับ ทุกคนเพียงแค่ดันเข้าไปนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็บิดให้เขาแน่นนะครับ เดี๋ยวลองเปิดน้ำกันเลยครับ แบบนี้ครับ น้ำก็จะถูกกรองเข้ามาในนี้ และตัวนี้ก็เป็น โอ้โห ทุกคนดูในนี่ครับน้ำนะครับ แบบนี้เลย ตรงนี้เขาจะล้างไส้กรองออกมาก่อน และเราก็จะได้น้ำใสสะอาดนะครับสำหรับใช้บริโภคนะครับ ล้างผักผลไม้ ล้างหน้านะครับ เขาสามารถปรับเป็นระบบน้ำธรรมดานะครับ แบบนี้ได้เลยครับ หัวน้ำธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำที่กรองแล้วนะครับ ใสสะอาดครับ แล้วก็สามารถใช้อุปโภคบริโภคได้เลยครับ
นี้บอกเลยว่าคุ้มครับ ไส้กรองของเขาใช้งานได้อย่างยาวนาน 3-5 เดือนนะครับ และกรองน้ำได้มากกว่า 1,000 ลิตรเลยครับ ตัวนี้นะครับสามารถกดได้ที่ตะกร้านะครับ ตอนนี้ราคากำลังจัดโปรโมชั่น รีบช็อปกันได้เลยนะครับ